สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องการวัดความยาวนักเรียนรู้ไหมว่า ความยาวเนี่ยถ้าเราจะวัดเนี่ย มีเครื่องมือชนิดใดบ้าง มีอะไรบ้างครับ จะวัดความยาว มีไม้บรรทัดเนาะไม้บรรทัด ตลับเมตร สายวัดนะครับ วัดความยาวหน่วยของความยาวนะครับ นักเรียนมีเป็น อะไรบ้างครับ มีเป็นเซนติเมตร ใช่ไหมครับเมตร กิโลเมตร มิลลิเมตรได้ไหมได้เนาะมิลลิเมตรมิลลิเมตรเซนติเมตร กิโลเมตร นะครับเมตรอะไรพวกนี้นะครับมีหน่วยความยาวเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง หน่วยความยาวที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ เขาบอกว่าหน่วยที่ <coughs> เป็นมิลลิเมตรกับเซนติเมตรเนี่ย เขาบอกว่า10มิลลิเมตรนะครับ เท่ากับ1เซนติเมตร10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรนักเรียนรู้จักมิลลิเมตรไหม มิลลิเมตรก็คือถ้านักเรียนนำไม้บรรทัดขึ้นมานะครับ สมมติว่าครู ให้ ไม้บรรทัดของครูเนี่ยมันจะมีขีดนะครับขีด ซ้ายมือสุดเลยนะครับเป็นขีดยาวๆนี้ ตรงนี้คือ0นะครับ0มิลลิเมตร นะครับแล้วก็ มีขีดยาวอีก1ขีดนะครับ ตรงนี้ก็คือ1เซนติเมตรนะครับ และระหว่างขีดก็จะมีขีดที่ ยาวเหมือนกันนะครับแบ่งครึ่ง นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยนะครับก็จะมี5ขีด1 2 3 4กับขีดยาวเป็น5นะครับ6 7 8 9แล้วก็10นะครับซึ่งตรงนี้มีทั้งหมดนะครับ10ขีดนะครับ นับตั้งแต่ตัวที่ สั้นที่สุดนะครับตัวนี้ นับไปมาจนถึงนี้อันนี้1เซนนะครับ1เซนซึ่งใน1เซนเนี่ยนะครับมีทั้งหมด10ขีดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10นี้ก็คืออะไรครับก็คือมิลลิเมตร นั่นไง นะครับตรงนี้1เซนนะครับ1เซนติเมตรตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือ cm นะครับ cm ก็คือเซนติเมตรส่วนนะครับ เล็กๆเล็กๆเนี่ยนะครับก็คือมิลลิเมตรมิลลิเมตร นะครับมิลลิเมตรตัวย่อก็คือ m นะครับ mm หรือมมนะครับมมมม้า2ตัวนะครับ ส่วนเซนติเมตรก็คือ cm นะครับตัวย่อก็คือซม ครับตัวย่อซมเนาะเซนติเมตรมิลลิเมตรตัวย่อก็คือมมนะครับมิลลิเมตร นะจำนะ10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรนะครับไม้บรรทัดของเราเนี่ยนักเรียนไปดูได้เลยนะครับไม้บรรทัด มีทั้งหมด10ขีดเนาะไม่นับขีดแรกนะครับที่เป็นศูนย์ อ่ะต่อไป <coughs> แป๊บหนึ่งเนาะมีเสียงรถไม่ได้ยิน ต <coughs> รงนี้ใครงงบ้างใครมีไม้บรรทัดบ้างเอาเปิดไม้บรรทัดขึ้นมาดูได้ นะครับมีไม้บรรทัด
มีครับมีครับ
ลองเปิดดูลองนับดูเหมือนที่ครูบอกไหมไม้บรรทัดหนึ่งในช่อง1เซนเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด10ขีดลองนับดูครับ แล้วก็ขีดเล็กๆที่ครูบอกนั่นแหละขีดที่อยู่ใน1เซนติเมตรเนี่ย มันก็คือค่าของมิลลิเมตรนะครับ เสียงรถไปแล้ว ต่อนะครับ <coughs> ต่อไปถ้า100เซนติเมตรนะครับ100เซนติเมตรเนี่ยจะเท่ากับ1เมตรนั่นก็คือหมายความว่าถ้าครูนำ1เซนของครูเนี่ยนะครับนับไปนะครับนับไปเลย เอาตลับเมตรนะครับหรือไม้บรรทัดออกมาแล้วก็นับไปจนถึง นะครับ100เซนติเมตรนะครับ นับไปถึง100เซนติเมตรตรงนี้100นะครับ100เซนติเมตรเลยความยาวนะครับตั้งแต่เริ่มต้น นะครับความยาวตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1เมตร นะครับ100เซนติเมตร นะครับเท่ากับ1เมตรแสดงว่า100เซนติเมตรเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ1เมตรความยาวก็จะยาวขึ้น
1 เมตร
ใช่ไหมครับต่อไป มาดูต่อนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้
1,000 เซนติเมตร
1เมตรใช่ไหมทีนี้1ถ้า 1,000 เมตรเนี่ย 1,000 เมตรหมายความว่ายังไง 1,000 เมตรหมายความว่าที่เราวัดเมื่อกี้ ได้100เซนเนี่ย เราเอามาอีก นะครับ 1,000 ครั้งนะครับวัดต่อไปอีก 1,000 ครั้ง 1,000 ครั้งก็จะเท่ากับ 1,000 เมตร นะครับ 1,000 เมตรเนี่ยจะเท่ากับ1กิโลเมตร1กิโลเมตรเนี่ยยาวไหม
1,000 เมตร
ไกลเนาะ1 กิโลเมตรนะครับก็คือถ้านักเรียนอยู่บนถนนนักเรียนเห็นหลักกิโลอันใหญ่ๆสีขาวนะครับและนักเรียนเดินไปเดินไปแล้วก็ไปเจออีกหนึ่งอัน
ยาวครับ
นั่นก็คือ1กิโลเมตรนะครับซึ่ง1 กิโลเมตรมีค่าเท่าไหร่ครับ
1 กิโลเมตร
1,000 เมตรใช่ไหมครับ
1,000 เมตร
จะเท่ากับ 1,000 เมตรทีนี้ตรงนี้นักเรียนนะครับนักเรียนต้องจำนะครับ3ตัวนี้ นะครับวิธีจำนะครับวิธีจำเริ่มที่นะครับซ้ายมือเนี่ย คือ10เนาะ10อะไรครับ10มิลลิเมตรเท่ากับ
มิลลิเมตร
10 มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตร
เท่ากับ 1 เซนติเมตร
ซ้ายมือเป็น10ขวามือเป็น1นะครับเริ่มที่มิลลิเมตรแล้วก็ไป เซนติเมตรต่อไปนะครับ
1 เมตร
ต่อไปซ้ายมือบรรทัดที่2ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับเหมือนกันนักเรียนสังเกตดู จากขวามือข้างบนมันก็เป็นหน่วยอะไรครับ
100 เซนติเมตร
1เซน จาก1เซนติเมตรหน่วยเป็นเซนติเมตรซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นเซนติเมตรเห็นไหมมันเชื่อมโยงกันมันโยงมานี่ นะครับแล้วก็ข้างบนเมื่อกี้เป็น10ใช่ไหมเติม0ให้อีกตัวหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
กลายเป็น 100ใช่ไหมกลายเป็น100ทีนี้
100
ขวามือนะครับในบรรทัดที่2ก็เป็นอะไรครับ เป็นเมตร เป็นเลข1
1 เมตร
1 เมตร
เหมือนเดิมเลยเห็นไหมขวามือทุกตัวเป็นเลขอะไรครับ
1 1
เล ข1แต่ก็ต้อง อะไรครับต้องเปลี่ยนจาก เซนติเมตรเป็นเมตรแล้วก็ทีนี้มัน
100 1 เมตร
ครับบรรทัดที่3 นะครับ
เป็น 1,000 เมตร
ดูหน่วยก่อนหน่วยเป็นอะไรครับ
1,000 เมตร
หน่วยเป็นเมตรนะครับจากข้างบนนะครับ
1,000 เมตร
แล้วก็เติมศูนย์มาอีกกี่ตัวครับตัวหนึ่งกลายเป็น
1,000
1,000
1,000
เท่ากับ
เท่ากับ
1 กิโลเมตร
1 กิโล
เท่ากับ 1กิโลเมตรตรงนี้มีหน่วยกี่หน่วยนะครับมีทั้งหมด1นะครับมิลลิเมตร2เซนติเมตร3 เมตรและก็
เมตร เซนติเมตร 3 เมตร
4กิโลเมตรมีหน่วยทั้งหมด4 หน่วยนะครับ4หน่วยมี
กิโลเมตร
มิลลิเมตรนะครับมม. แล้วก็ไปอะไรครับ ไปเซนติเมตรก็คือ ซม ไป เมตร นะครับและสุดท้ายก็คือ กิโลเมตรก็คือกม.นะครับ นักเรียนเห็นไหมครูเขียนเรียงนะครับ
กม กิโลเมตร
ครู เขียนเรียงจากมิลลิเมตรไ
Senang jadah ni bantu saya kita nak
ปกิโลเมตรนะครับตรงนี้ซ้ายมือสุดเลยก็คือเราเรียกว่าหน่วยย่อยนะครับ หน่วยย่อยครูเขียนว่าย่อยแล้วกันจะได้ สั้นๆนะครับย่อย นะครับขวามือก็คือใหญ่ นะครับอันนี้ให้นักเรียนจำว่าอันไหนใหญ่กว่าอันไหน เล็กนะครับหน่วยย่อยก็คือหน่วยเล็กนั่นเองนะครับ นี่เรียงจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่นะครับหน่วยที่ใหญ่ที่สุดก็คืออะไรครับ กิโลเมตร หน่วยที่เล็กที่สุดก็คือ มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เรียงไปเลยนะครับมิลลิเมตรเซนติเมตรเมตรแล้วก็กิโลเมตร ต่อไปนะครับ มาดูตรงนี้ต่อนะครับ นักเรียนเห็นรูปไหมครับ เห็นรูปไหมเอ่ย มีเด็กคนหนึ่ง
เห็นค่ะ
มีเด็กคนหนึ่งกำลังวัดอะไรเอ่ยเป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปเตียงนอนใช่ไหมครับเป็นรูปที่นอน
กระบอก เตียงนอน
เนาะกำลังวัดเลยทีนี้เขาวัดได้เท่าไหร่นะครับมาดูนะครับเขาวัดถ้าวัดเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับวัดเป็นหน่วยเซนติเมตร
ความ
จะได้เตียงนี้ยาว190เซนติเมตร นะครับได้190เซนติเมตรแต่ถ้าเป็นหน่วยเมตรนะครับก็จะได้1เมตร กับอีก
น่าได้ห
90เซนติเมตรนะครับ ทีนี้นะครับ เราเขียนความยาวเตียงนะครับในรูปทศนิยมใช่ไหมในรูปทศนิยมเราเรียนมาแล้วนะครับก็จะได้ก็คือจากเส้นจำนวนตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับมีหน่วยเป็นเมตรนะครับมี1 1.0 1.1 1.2 1.3 1.4 1.5 นะครับไปจนถึง 2.0 นะครับ ส่วนเซนติเมตรนะครับเมื่อกี้จากตารางที่เราเปรียบเทียบเมื่อกี้นะครับเราก็จะได้ว่า1เมตรนะครับเท่ากับเท่าไหร่แล้วนักเรียน1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรใช่ไหมหรือ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรนั่นเอง100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรนะครับดังนั้นถ้า 1.1 เมตรก็คือบวกไปเลยครับทีละ10กลายเป็น110 120 130ไปจนถึง200นะครับและเด็กคนนี้นะครับเขาวัดเตียงเนี่ยจากหน่วยเซนติเมตรนะครับก็จะได้190เซนติเมตรซึ่งตรงกับอะไรครับตรงกับ 1.9 ดังนั้นนะครับ 1.9 เมตรนะครับจะเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ190เซนติเมตรนั่นเองนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณก็คือ เนื่องจากนะครับ100เซนติเมตรเนี่ยเท่ากับ1เมตรใช่ไหม จะได้ว่านะครับ190เซนติเมตร จะเท่ากับ190คูณกับ1ส่วนร้อย หรือนะครับ190หาร100นั่นเองนะครับมีค่าเท่ากับ 1.9 นะครับเท่ากับ 1.9 เมตร ดังนั้นนะครับเตียง ยาว 190 เซนติเมตร เท่ากับ 1.9 เมตร นะครับ อ่ะมาดูต่อไปนะครับ 9.25 กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับวิธีทำก็คือเราเทียบนะครับจากที่เรา เทียบหน่วยนะครับก็คือเขาบอกว่า1กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับ 1,000 เมตรใช่ไหม1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรก็จะได้ว่านะครับ 9.25 นะครับกิโลเมตรที่เขาถามเนี่ยก็จะเท่ากับ 9.25 คูณกับ 1,000 ก็จะได้ทั้งหมดก็คือ 9,225 นะครับวิธีการคูณทศนิยมนะครับทบทวนนิดนึงวิธีการคูณก็คือ ให้เอาจุดออกไปก่อนนะครับให้เอาจุดออกไปก่อนก็จะได้925คูณกับ 1,000 แต่การคูณกับตัวเลขที่ลงท้ายด้วย0เนี่ยให้นักเรียนเติม0เข้าไปเลยตรงนี้นะครับมาโยงมาตรงนี้นะครับ ก็จะได้9 2 5นะครับเอาจุดออกไปใช่ไหมแล้วก็เติม0ไป3ตัวก็จะได้0 0 0ทีนี้เติมจุดเข้าไปกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งนะครับ1 2เติมจุดจากข้างหลังนะครับ1 2ก็จะได้ตรงนี้นะครับ ได้ 9,250 นะครับจุด00แต่0หลังทศนิยมเนี่ย นะครับไม่จำเป็นต้องเขียนนะครับตัดออกก็เหลือแค่ 9,225 นะครับเป็นคำตอบตรงนี้ ต่อไปนะครับ 3.9 เมตรนะครับเท่ากับกี่เซนติเมตร จากที่เรา รู้ว่านะครับหน่วยระหว่างเมตรกับเซนติเมตรเนี่ยความสัมพันธ์ของมันก็คือ1เมตรนะครับจะมีค่าเท่ากับ 100เซนติเมตรนะครับ1เมตรมีค่าเท่ากับ100เซนติเมตรดังนั้นตรงนี้ เราก็จะนำ 3.9 เมตรที่เขาถาม นะครับมาคูณกับ100นะครับเท่ากับ390เซนติเมตรนั่นเองซึ่งตรงนี้เป็นการคูณทศนิยมกับจำนวนที่ลงท้ายด้วย0นะครับวิธีการก็เหมือนเดิมเลยนะครับเอาจุดออกจาก 3.9 กลายเป็น 39 ใช่ไหมครับแล้วก็คูณกับอะไรครับ คูณ100นะครับคูณ100ซึ่งตรงนี้ครูบอกแล้วว่าคูณกับตัวเลขที่ลงท้ายด้วย0เนี่ยให้เติม0ไปเลยเท่ากับ99นะครับ1คูณกับ39ก็ได้39เติม0เข้าไป2ตัว นะครับแล้วก็เติมจุดเข้ากับมา1ตำแหน่งนะครับก็จะได้390นะครับ ต่อไปนะครับ เขามีนะครับข้อ สรุปมาให้นะครับวิธีการเปลี่ยนหน่วยความยาวนะครับจากหน่วยย่อยนะครับเป็นหน่วยใหญ่เนาะเมื่อกี้จำได้ไหมนะครับหน่วยย่อย ไปหน่วยใหญ่เนี่ยตัวอะไรที่ มันย่อยที่สุดนะครับเล็กที่สุดนั่นก็คือ มิลลิเมตร นะครับมิลลิเมตร แล้วก็ เซนติเมตร ใช่ไหมครับแล้วก็ อะไรครับ มิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร นะครับแล้วก็ กิโลเมตร นั่นเอง <coughs> หน่วยเล็กอยู่ซ้ายมือ <coughs> หน่วยเล็กอยู่ซ้ายมือหน่วยใหญ่อยู่ขวามือนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ จากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่และก็จากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยนะครับให้นักเรียนดูแผนภาพดังนี้นะครับ เขากลับมาเรียงใหม่เนาะเอาตัวใหญ่ขึ้นก่อน นะครับแล้วก็ เอาตัวที่รองลงมาเนี่ยยาวลงใหญ่ลงมาถัดลงมาเนี่ยนะครับเรียงจากขวาไปซ้ายนะครับซึ่งตรงนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนนะครับ จากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยเนี่ยจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยให้นำมาคูณกับนะครับ ให้นำมาคูณ ส่วนถ้าเราเปลี่ยนหน่วยย่อยนะครับให้เป็นหน่วยใหญ่เนี่ยให้นำมาหารนะครับอย่างเช่นตรงนี้ถ้าครูอยากจะเปลี่ยนกิโลเมตรนะครับอยากเปลี่ยนกิโลเมตรเป็นเมตรก็คือให้นำ 1,000 มาคูณกับเมตร นะครับ จะกี่กิโลเมตรก็ตามนะครับสมมติว่าเมื่อกี้1กิโลเมตรใช่ไหม1กิโลเมตร 1.9 กิโลเมตรเนี่ยจะเท่ากับกี่เมตรก็คือเอา 1.9 มาคูณกับ 1,000 นะครับก็จะได้ค่าออกมาเป็นเมตร หรือถ้าเขาอยากทราบว่า2เมตรนะครับมีค่าเท่าไหร่ก็เอาไปคูณกับ100เนาะ100และถ้าเซนติเมตรน่ะจะเป็นกี่มิลลิเมตรก็คือคูณกับ10นะครับในทางกลับกันนะครับถ้า จากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่นะครับจากหน่วยเล็กๆเนี่ยนะครับ ให้เป็นหน่วยใหญ่ ทำยังไง นะครับก็คือให้เอาไป หาร10นะครับจากหน่วยย่อยให้เป็นหน่วยใหญ่เนี่ยให้เอาไปหาร10อย่างเช่น มิลลิเมตรเนี่ย มิลลิเมตรจะเท่ากับกี่เซนติเมตรนะครับก็คือเอาที่ตัวเลขที่เขากำหนดที่เป็นมิลลิเมตรไปหาร10เซนติเมตรไปเป็นเมตรก็เอามาหาร100แล้วก็จากเมตรไปเป็นกิโลเมตรก็คือเอามาหารพัน นะครับไปดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ครูบอกว่าตัวอักษรย่อเนาะอักษรย่อกิโลเมตรก็คือกมนะครับกมจุดเมตรก็คือมจุดนะครับ และ เซนติเมตรก็คือซมจุดมิลลิเมตรก็คือมมจุดนะครับอันนี้ตัวอักษรย่อใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างการเปลี่ยนหน่วยใหญ่นะครับเป็นหน่วยย่อยเมื่อกี้หน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยก็คือ ให้เอาไปคูณใช่ไหมครับหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยเนี่ยให้เอาไปคูณ ข้างบนเนาะคูณตัวนี้ นี่ ที่ครูขีดถูกเนี่ยนะครับให้เอาไปคูณตามนะครับจำนวนที่เขาบอกไว้เลยก็คือ1,110นะครับ ตัวอย่างนะครับ 3.8 กิโลเมตรนะครับ จะเท่ากับกี่เมตร ก็คือเอา 3.8 ไปคูณกับ 1,000 นะครับ คูณกับ 1,000 เอา 3.8 นะครับ เอาจุดออกไปเหลือ 38 นะครับ เติม 0 เข้าไป 3 ตัว นะครับ แล้วก็เติมจุดเข้าไป 1 ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ 0 นี้ก็ตัดก็เหลือ 3,800 นะครับ 3,800 เมตร นี่ ต่อไปนะครับ เปลี่ยนเป็น 3.8 กิโลเมตรเนี่ยจะเท่ากับ กี่เซนติเมตรใช่ไหมเมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นเมตรแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นจากเมตรตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นเซนติเมตรเราก็นำ 3,800 นี่แหละครับ มาคูณกับอะไรครับ มาคูณกับ 100 ก็เติมศูนย์เข้าไปอีกกี่ตัว 2 ตัวนะครับ ก็จะได้ 380,000ต่อไปนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรนะครับ เมื่อกี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับ จากเซนติเมตรเราก็เปลี่ยนได้นะครับ มาเป็นมิลลิเมตร โดยการคูณกับอะไรครับ คูณกับ 10 นั่นเอง ก็คือนำ 3,000นำ 380,000เนี่ยมาคูณ 10 มาคูณ 10 ก็คือเติม0ไปกี่ตัวครับ 1 ตัวก็กลายเป็น3,800,000 มิลลิเมตร ต่อไปนะครับ เปลี่ยนหน่วยใหญ่ นะครับ เปลี่ยน หน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่เหมือนเดิมนะครับ มาดูเลยนะครับ เปลี่ยนหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่นะครับ มีนะครับ152,300 มิลลิเมตรนะครับ จะเท่ากับกี่เซนติเมตรนะครับ มิลลิเมตรอยู่ตรงนี้นะครับ มิลลิเมตรเปลี่ยนเป็นเซนนะครับ ก็ต้องหารด้วย 10ใช่ไหมครับ หาร 10นะครับ วิธีการหารนะครับ วิธีการหารด้วยตัวเลขที่ลงท้ายด้วย0นะครับ กับตัวตั้งที่มี0อยู่แล้วเนี่ย วิธีการก็คือ ให้ดูว่าตัวตั้งก็คือตัวข้างหลังเนี่ยมี0กี่ตัว ตรงนี้มี1ตัวใช่ไหมครับ ตัดออกข้างหลัง1ตัวมาตัดออกข้างหน้า1ตัวนะครับ ก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ 15,200 เซนติเมตร นะครับ ตรงนี้ดูดีๆนะ ดูข้างหลังว่ามีกี่ตัวก็มาตัดข้างหน้าเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เปลี่ยนจาก มิลลิเมตรเป็นเซน เป็นมิลลิเมตรเป็นนะครับ เป็นเมตร นะครับ นักเรียนก็นำนะครับคำตอบข้างบนเมื่อกี้แหละครับ ก็คือ 15,230 เซนติเมตรเนี่ยมาหารออก นะครับ มาหารออก 100นะครับ มาหารออก 100 จากตรงนี้นะครับ จากเซนติเมตรเป็นเมตรก็หารให้เป็น 100 วิธีการหารก็คือนะครับ นักเรียนก็ดูตัวศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ข้างหลังมี2ตัว แต่ข้างหน้ามี ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ 15,230 หารกับนะครับ 100 เนี่ย ข้างหลังมี0 2ตัวแต่ข้างหน้ามี0ตัวเดียวดังนั้นตัดได้แค่ตัวเดียวนะครับ ตัดออกไปตัดออกไปก็จะเหลือ 1,523 หารด้วย10นะครับวิธีการหาร จำนวนที่ลงท้ายด้วย10เนี่ยนักเรียนก็เอานะครับไปดูว่ามี0กี่ตัวตรงนี้มี0 1ตัวใช่ไหมครับดังนั้นจะกลายเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ก็จะได้2แล้วก็3 1,523 ตรงนี้ใส่จุดเข้าไปหน้า3นะครับ1ตำแหน่ง ครับ1ตำแหน่งตรงนี้ คำตอบก็จะได้จากเซนติเมตรนะครับเป็นเมตรก็คือจะได้152เมตรนะครับจากเซนติเมตรเป็นเมตรนะครับ152เมตร สำหรับวันนี้นะครับขอจบการสอนเพียงเท่านี้ นะครับสวัสดีครับมาดูแบบฝึกหัด ให้แบบฝึกหัดหน้า นะครับป.5 แบบฝึกหัดเรื่อง การเปลี่ยนหน่วย นะครับ การเปลี่ยนหน่วย
หน้าเท่าไรครับครู
หน้า120นะครับมาดูก่อนความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวตรงนี้ให้เปรียบเทียบนะครับว่าหน่วยไหน ยาวกว่านะครับหรือสั้นกว่าหรือเท่ากับ ทางซ้ายและทางขวาเนี่ยวิธีทำก็คือนักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยให้เท่ากันก่อน นะครับวิธีทำนักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยให้เท่ากันก่อนอย่างเช่นข้อที่1ใช่ไหมครับมี 0.97 กิโลเมตรนะครับก็คือกม.
กิโลเมตร
กับ
กม กับ
9,700 เมตร
9,700 เมตร
นะครับนักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยให้เท่ากันก่อนนักเรียนจะเปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรทั้งสองก็ได้หรือจะเปลี่ยนให้เป็นเมตรทั้งสองก็ได้โดยใช้วิธีการตรงนี้แหละนะครับจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยเล็ก อันนี้เราอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับสมมติว่าครูอยากจะเปลี่ยน
เล็ก
กิโลเมตรนะครับตรงนี้ให้เป็นเมตร นะครับ ก็ต้องนำ 0.97 นะครับ กิโลเมตรเป็นเมตรก็คือจากหน่วยใหญ่ใช่ไหมครับเป็นหน่วยย่อยนั่นก็คือครูจะต้องใช้วิธีการคูณ นะครับครูก็มาดูตารางตรงนี้นะครับ บอกว่ากิโลเมตรเป็นเมตรใช่ไหมกิโลเมตรเป็นเมตรก็คือครูต้องเอาไปคูณกับ 1,000 ดังนั้น 0.97 ของครูก็ต้องคูณกับ 1,000 0.97 คูณ 1,000 นะครับจะได้ค่าออกมาเป็นเมตรซึ่งจะเท่ากับนะครับ 97 ใช่ไหมครับแล้วก็เติม0ไป3ตัวแต่ต้องเติมจุดกลับมาอีกกี่ตัวครับ2ตัวดังนั้น3ลบ2ก็เหลือ1นะครับ0ก็จะเหลือแค่ตัวเดียวก็จะได้970 เมตรดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะครับ 0.9 กิโลเมตรนะครับกับ 9,700 เมตรเนี่ยอันไหนยาวกว่านะครับนั่นก็คือขวามือดังนั้น 0.9 กิโลเมตรซึ่งเท่ากับ970 เมตรเนี่ย คำตอบตรงนี้ก็คือสั้น นะครับสั้นกว่า 9,700 เมตร นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ให้ไปทำการบ้านนะ ไม่ใช่ว่าจบแล้วไปเล่นนะครับ เนี่ยเหลือเวลาอีก ประมาณ นะครับ20 นาที หน้าเก้าหน้า120ครับ หน้า120 120นี่เห็นไหม
เดี๋ยวหนูส่งการบ้าน